เรื่องลึกลับที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นที่ยังไม่ถูกเปิดเผย มีชื่อว่า Akihabara mystery tape เทปคาสเซ็ตที่บันทึกเพลงลึกลับปริศนาที่ไม่รู้ว่าใครร้อง ไม่มีชื่อเพลง แล้วก็ไม่มีที่มาที่ไป เรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปในช่วงต้นของยุค เก้าสิบ เรื่องราวของเทปคาสเซ็ตปริศนานี้ถูกโพสต์ในเว็บ ทู Channel แล้วก็เว็บไซต์ นิโกนิโกโดกะ มันบอกเล่าว่าเทปลึกลับนี้ถูกซื้อมาจากย่านอากิฮาบาระในร้านขายเทปคาสเซ็ตแล้วก็แผ่นเสียงมือสองในราคาเพียงแค่ ห้าสิบ เยนเท่านั้น เทปนี้เนี่ยไม่ได้ถูกเขียนอะไรไว้ข้างบนหน้าเทป ไม่มีทั้งสัญลักษณ์แล้วก็โลโก้ แต่เมื่อผู้ที่ซื้อมานั้นได้นำมันไปเปิดฟัง ปรากฏว่ามีเพลงอยู่หนึ่งเพลงที่มีดนตรีแล้วก็เนื้อหาที่มืดมนเขาได้พยายามสืบหาว่าเพลงเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าอะไร แล้วก็ใครเป็นคนที่ร้องเพลงนี้ นักร้องในยุค เก้าสิบ หลายคนครับถูกสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนที่ร้องเพลงนี้ แต่ก็ไม่มีใครที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนและถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมากว่า สี่สิบ ปี ปริศนานี้ก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยครับ